สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการ IT ท่านเรียนรู้เรื่องราว IT ง่ายที่บ้านท่านครับพบกันนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์เวลาดีแบบนี้อีกเช่นเดิมนะครับผมรับชมเราได้ครับในทีวีดิจิทัลช่อง 11 และทางออนไลน์ไลน์ IT ภาคกลางสทกาญจนบุรีและก็ออกเกียงรีวิวครับจะมีเรื่องราวสาระดีที่น่ารู้และควรรู้มาคุยฟังกันอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่ย้ำครับอย่างที่ผมทำเป็นสิ่งที่คุณถามมาและหลายคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามมาคอมเมนต์ถามมาและทุกคนจะเห็นอยู่ในบริบทผมในเฟซผมเห็นไหมครับเกี่ยวคอมพิวเตอร์ที่ผมซ่อม ผมเลยรู้แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาถามเยอะเลยผมจึง งั้นอาทิตย์นี้มาเล่าเรื่องนี้ดีกว่านะครับ ไปเริ่มกันครับในส่วนที่ผมตั้งไว้แล้วที่เฟซออกเรียนนะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายหลักของผมคือส่งต่อเป้าหมายส่งต่อแรงบันดาลใจและไอทีเนี่ยมันคือข้อมูลมหาศาลจริงๆและถ้าคุณอินกับมันคุณจะหาข้อมูลคุณจะเข้าใจและคุณจะแก้การโดนหลอกและคุณหาสตางค์ก็ได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากบอกจริงๆและอาทิตย์นี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ครับเพราะอะไรครับ ผมบอกไว้แล้วมือถือทุกคนใช้กันเยอะแต่คอมพิวเตอร์ก็ยังไม่ต้องใช้แล้วมือหนึ่งมือสองเอ้ยแล้วเราต้องมีของเก่าแล้วจะอัปเกรดไหมจะซื้อใหม่คุ้มกว่าไหมผมจึงหาข้อมูลและเอาเรื่องราว ที่ผมทำมาเล่าให้ฟังครับยังไงงงอะไรคอมเมนต์นะครับอันเนี้ยเป็นการบอกภาพรวมเลยว่าเฮ้ยผมใช้เงินแค่ไม่กี่ร้อยแต่คอมแรงขึ้นทำงานที่ผมต้องการได้โดยที่ผมไม่ต้องเสียเงินเป็นพันนั่นเพราะผมเข้าใจมันผมจึงไม่โดนหลอกและก็สามารถซื้อมาใช้งานได้เลยและทดลองรันแล้ว มันดีจริงๆผมจึงอยากเอามาส่งต่อนะครับไปเริ่มกันครับผม IT ท่าน EP 99 แล้วครับเลขสวยนะครับทำความสะอาดคอมซ่อมคอมหรือซื้อใหม่ ย้ำที่ผมพูดภาพรวมเนี่ยผมจึงอยากให้เข้าใจว่าทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยซ่อมแล้วก็ค่อยซื้อนะมันจะดีกว่าเพราะทำความสะอาดอยู่ท้ายอ๋อแค่ทำความสะอาดก็เหมือนซ่อมแล้วกลับกลายมาทำงานดีขึ้นแรงขึ้นครับผมเพราะปัญหาหลักของคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าคือเรื่องทำความสะอาดเราไม่ยอมทำความสะอาดกันไงมันเลยฝุ่นเอยอะไรเอยคอมเลยเฮ้ยทำไมปกติมันแรงจังมันช้าลงนั่นแหละครับคอมเป็นเพราะฝุ่นมันเยอะเราจึงต้องมาเป่าฝุ่นทำความสะอาดปัดสะอาดให้ดีถ้ามีความรู้ทางช่างเราออกถอดมาเปลี่ยนซิลิโคนเอ้ยนี่แหละค่ะจะทำให้ดูนะครับย้ำนะเห็นไหมเขาชอบเถียงว่าคอมมาหากินไม่ได้ผมเถียงใจขาดครับคอมยังเปิดร้านได้สบายเลยแต่คุณต้องมีทักษะเรื่องซ่อมเรื่องเข้าใจไงครับการลง Windows เอ้ยเป็นพื้นฐานแต่เรื่องการซ่อมการทำความสะอาดการ maintenance เนี่ยมันคือหลักเลย IT Support ยังต้องการคนแบบนี้อีกเยอะเลยครับในราชการตำแหน่งไฟฟ้าตำแหน่งเทคนิคคอมยังมีความต้องการมากเลยผมจึงอยากให้คุณ มาเรียนสายอาชีพด้วย และผมจะป้ายยาไปเรื่อยๆนะครับว่า เออนะทำไมเราไม่เรียนล่ะทำไมไม่ลูกหลานเรียนล่ะ และต้นทุนมันน้อยด้วยครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ช่างมันจำเป็นจริงๆ ต้องเกริ่นก่อนและอย่าให้คนไอ้ช่างไม่เห็นรวยเลย ช่างหลายคนก็รวยจริงๆ เพราะเขามาจากช่างเขาเลยเข้าใจไง จงเริ่มต้นทำหาเป้าหมายและทำครับ เงินมันหาง่ายจริงๆ ผมกล้าพูดจริงๆ ถ้าคุณเข้าใจมัน แต่เงินหายากมากๆ ถ้าคุณไม่เข้าใจมัน คุณโดนหลอกเอ่ยอะไรเอ่ยนั่นแหละครับ คุณต้องเข้าใจมันนะครับ ไปเริ่มต้นครับผม แฮชแท็กทำความสะอาดคอมแฮชแท็กซ่อมคอมแฮชแท็กซื้อคอม ย้ำครับ ถึงในทุกวันนี้ครับ บทบาทของทุกวันนี้มือถือมีมากมาย แต่คอมพิวเตอร์ยังเป็นอุปกรณ์จำเป็นมากครับ ในการตัดต่อวิดีโอใหญ่ๆ ในการที่จะทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับงานเอกสาร เพราะจอคอมมันใหญ่กว่า มันดูง่ายกว่า จริงไหมครับ นั่นแหละครับผม แต่อันนี้จะพูดถึงเรื่อง personal computer คือ PC นะครับ คือการเลือกซื้อการซ่อมนะ ถ้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็อีกแบบหนึ่งมันจะยากกว่าหน่อยหนึ่งแต่ถ้าคุณซ่อมคอมเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมันก็ยากกว่าที่เล็กกว่า แต่ถ้าคุณทำได้มันต่อยอดได้ จริงไหมครับนะมาลองดูนะครับ เริ่มต้นทำทีละ step เดี๋ยวโอกาสหน้าเรื่องโน้ตบุ๊กจะแกะให้ดูเหมือนกันนะครับ ย้ำครับ ผมจึงให้ข้อมูลก่อนครับ ตอนนี้ในเรื่องการอัปเกรดนะ ทางเลยที่สมัยก่อนต้องบอกว่าอัปเกรดแรมอัปเกรด CPU อัปเกรดการ์ดจอยังเป็นปลายเหตุนะครับ ตอนนี้ถูกสุดและเห็นผลสุดคือเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ครับ ในทุกวันนี้ฮาร์ดดิสก์แบบ SSD ครับ เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD เนี่ยถูกมากแล้วนะครับ จึงควรอัปเกรดมันก่อนนะครับ ประสิทธิภาพรวมของคอมจะกระฉูดเลยนะครับ ดังนั้นที่ผมอัปเกรดในทุกเครื่องในสถานีผมจึงใช้วิธีการโคลนดิสก์ย้ำครับผมขออธิบายให้เป็นภาพนะครับ ลอง search คำว่าโคลนนะครับ แน่นอนโปรแกรมมีเยอะแต่ใช้ Acronis บ้าง Norton Ghost บ้างนะครับ เราสามารถเอาโคลนฮาร์ดดิสก์ตัวเก่ามาใส่ฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ แล้วเหมือนเดิมเลย แต่แรงขึ้น พอฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าแบบจานหมุนน่ะมาทำงานช้า พอเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่แบบ SSD อ่ะมันเร็วกว่า แต่มันแพงกว่า แต่ทุกวันนี้ครับ เดี๋ยวเปิดราคาให้ดู SSD 128 จิกราคาแค่ 400 มือ2อ่ะราคาแค่100กว่าบาท เราเอา Windows อยู่ใน SSD กลัวข้อมูลเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์จานหมุนแบบเดิม คุณจะบูตเครื่องเร็วขึ้น และทำงานขึ้นจนตกใจ อย่าลืมนะครับ ไปเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ก่อน แต่ถ้าใครเมนบอร์ดใหม่เป็นแบบ M2 แบบ SSD ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นบอร์ดเก่าต้องซื้อแบบ SSD Data นะครับ อย่าซื้อไป M2 มานะ ถ้าซื้อ M2 มาต้องเป็นเมนบอร์ดใหม่ อันนี้คือภาพรวมนะครับ ผมจึงให้เข้าใจว่า โอ้โห ถ้าเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์แล้วมันแรงจริงๆ โดยราคาแค่ถูกสุด 400 บาท เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ SSD แบบ SATA 128 จิก 450 บาท 300 บาทก็มีแล้ว แล้วมันจะแรงขึ้น คอมเก่าๆ พอใส่ SSD เฮ้ย มาดูหนังได้เลย อะไรได้เลยจริงๆครับ เดี๋ยวให้ดูนะ แต่ก่อนที่จะพูดภาพรวม เราจึงพูดถึงฮาร์ดดิสก์ไปก่อน เพราะมันง่ายสุดและถูกสุดนะครับ ผมจะเล่าเรื่องโจทย์ของผมนะครับ ผมจึงต้องให้อธิบายว่า สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงครับ ความรู้ต้องรู้นะครับ 1. เมนบอร์ดครับเมนบอร์ดซ็อกเก็ตอะไรนะครับเมนบอร์ดคือตัวเมนบอร์ด motherboard หลักบอร์ดหลักเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ของคอมครับมันจะเสียบ CPU เสียบแรมเสียบอะไรก็ตามครับผม 2. CPU หัวใจก็มีแน่นอน 2 ยี่ห้อหลักครับ คือ Intel หรือ AMD นะครับ รุ่นไหนอะไร gen ไหนเดี๋ยวมาว่ากันครับ 3. แรมชนิดอะไรครับ แน่นอนทุกวันนี้มันคือ DDR 5 แต่ถ้าเก่าๆก็คือ DDR3 DDR4 DDR5 นะครับ DDR ยิ่งสูงยิ่งความเร็วสูง แต่ราคาจะแพงกว่า แต่ที่ผมย้ำนะ ของมือหนึ่งมือสองดูให้เป็นมือสองมันถูก เพราะถ้า DDR3 เนี่ยซื้อมือหนึ่งอ่ะไม่ได้เลย เพราะไม่มีแล้วเขาไม่ทำแล้วไงครับ ถ้าซื้อมือหนึ่งก็แพงมากๆ แต่ซื้อมือสองสิ ราคาแค่เดี๋ยวมาดูราคา จริง ๆ นั่นแหละครับ ผมจึงบอกไงถ้าคุณเข้าใจเอาอันนี้มารวมกัน ขายได้เลย เอามา พอคุณไปช่างคุณก็สามารถหากินได้ตรงนี้ 4 ครับฮาร์ดดิสก์นะฮะพูดไปแล้วนะครับ แน่นอนต้องแบบจานหมุนเปลี่ยนไปเป็น SSD ซะ แต่ถ้าเมนบอร์ดใหม่ใช้ M2 จะแรงกว่าแต่ราคาก็จะใกล้กันนะครับ และ 5 การ์ดจอ อันนี้คืออันตัวหลังเลยนะครับ การ์ดจอทุกวันนี้เนื่องจากเรื่องการบิตคอยเรื่องการขุดบิตน้อยลงแล้วมันเลยทำให้ราคาไม่แพงมาก แต่ยังแพงอยู่ ตัวท็อปๆก็อยู่เป็นมาหลายหมื่น ตัวกลางๆ 3-4 พัน ราคาจะเท่า CPU เลย แต่ผมเน้น CPU สำคัญกว่าการ์ดจอนะ แต่เล่นเกมการ์ดจอสำคัญ แต่ทำงานการ์ดจอสำคัญเช่นกัน แต่ผมให้ CPU สำคัญกว่า โดยที่เปลี่ยนแล้วไม่แพงมาก แต่การ์ดจอมือสอง เราก็ต้องดูให้เป็นเพราะบางคนเอาแบบที่ขุดมาทำงานหนักอันเนี้ยต้องเล่ากันยาวๆนะอาจจะได้เห็นภาพรวมก่อนนะครับว่าการ์ดจอสล็อตอะไร ซึ่ง PCI Express คูณ16ก็แหละ แต่ว่ามันต้องดูด้วยว่ายังไงนะ แล้วสายไฟที่เสียบอีกอันนี้มันลึกไป เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืม 5 ตัวนี้สำคัญมากๆ ครับผม และผมก็ต้องก่อนจะไป ผมต้องย้ำว่าของรุ่นใหม่นะครับ จะแพงกว่ารุ่นเก่า แต่ก็แรงกว่าในภาพรวมนะครับ แต่สำคัญครับ เราต้องเข้าใจว่ามีของเก่าสามารถซื้อมือสองได้ โดยซ่อมนะครับ และคุ้มค่าครับ แต่ถ้าเราโดนหลอกล่ะถูกแต่โดนหลอกเราถึงต้องดูเป็นใช่ไหมครับ นี่ผมซื้อมาแล้วผมถึงกล้าพูดนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจเราจะซื้อได้ทั้งผิดด้วยโดนหลอกด้วย หรือไม่กี่ครั้งซื้อมาปุ๊บพังอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมครับ ต้องดูร้านให้เป็น วันนี้ตัวอย่างวันนี้ครับ จากที่ผมทำนะครับ ตัวอย่างวันนี้คือคอมของ Intel เลยครับ สเปคคือ CPU ครับ Core i3 2100 ย้ำครับ มันเรียกว่า CPU Gen 2 นะ ตัวเลขหน้าคือเลข Gen 2 Gen 3 คือจะใช้กับมาดูกันเมนบอร์ดเป็นซ็อกเก็ต1155ซ็อกเก็ตแปลตรงตัวคือขาต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันใช้ไม่ได้ครับผมเห็นไหมแสดงว่าอ๋องั้นตัวนี้ 7 ปีแล้วครับ มันเป็นซ็อกเก็ต1155 เป็น Gen 2 นะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมากๆ เดี๋ยวผมแปะในคอมเมนต์นะ จะได้เห็นว่าอ๋อดูอย่างไรนะครับ แต่ผมอะลืมบ้าง ผมก็ search ในเน็ตใน Google เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม แรมแน่นอนครับ เป็น DDR3 เก่าเลย เป็น8จิกนะครับ เป็น4จิก2ตัว bus 1333 ย้ำทำไมต้องพูด bus ด้วย ย้ำครับ ถ้า 1,600 ใช้ไม่ได้ เพราะเมนบอร์ดผมอ่านแล้ว มันรับแค่ 1333 เห็นไหมครับ เฮ้ย ก็ดู DDR3 แล้วไง แต่ใช้ไม่ได้ bus มันเกิน มันใช้ไม่ได้ครับ ต้องดูให้เป็นด้วยนะครับ DDR3 เหมือนกัน แต่ bus สูงเกินก็ใช้ไม่ได้ bus ต่ำกว่าใช้ได้นะ อย่าลืมเรื่องแรมนะ หลายคนพลาด ผมก็เคยพลาดในอดีตนะครับอ่ะ การ์ดจอครับ GT 210นะครับ ไม่แรงตัวต่ำเลย แต่ว่าพอได้นะครับผม และฮาร์ดดิสก์เป็นแบบจานหมุน พอผมได้เอาตัวนี้มา มันไม่ใครใช้แล้วผมเอามาทำงานเอามา มันยังไม่โอเค ผมเลยมาเล่าให้ฟังครับ ปัญหาคือคอมครับทำงานได้ไม่ดีครับ ช้า และผมดูอุณหภูมิแล้ว โห มันสูงจัง run โปรแกรมก็ไม่ขึ้นหลายโปรแกรมเลย run แล้วโหลดเองครับ จึงทำการตรวจซ่อมตามขั้นตอนครับ ย้ำนะครับ ก่อนจะอะไร เราต้องลงทำตาม step ผมก่อนนะ แล้วคุณค่อยจะซื้อจะซ่อมจะอะไรจะได้ไม่พลาด เฮ้ยเออซื้อใหม่เลยเออซื้อใหม่เลย มันอาจจะไม่แรงขึ้นหรอก เพราะสุดท้ายเป็นที่ Windows ไง เป็นที่โปรแกรม เราต้องควรทำตามที่ผมบอกก่อนนะครับ เริ่มต้นครับผม 1 ครับทำการลงโปรแกรมใหม่ก่อนครับ โปรแกรมที่เราเล่นแล้วไม่ดีลงโปรแกรมใหม่ ถ้าลงแล้วเอ้ยไม่ดีขึ้นทำการลง Windows ครับ หรือที่ผมวงเล็บก็คือ ระบบปฏิบัติการใหม่ครับ แน่นอน Windows ครับ ทุกวันนี้ Windows 7 หมดแล้ว กลายเป็น Windows 10 Windows 11 แต่ย้ำถามจริงๆ ถ้าคอมคุณเก่าๆ แค่ Windows 7 ก็พอแล้วครับ เพราะคุณไม่เน้นอะไรมากใช่ไหมครับ แค่มาทำเอกสาร Windows 7 ยังทำงานได้ แต่ Google อาจจะไม่ support ในทีหลังก็ไม่เป็นไร เราแค่ใช้งานดูหนังฟังเพลง หรือเอกสาร Windows 7 ก็ตอบโจทย์เพราะ อย่าลืมเหมือนที่เรารู้กันนะครับใน iPhone ใน Android อัปเดตมากๆ โทรศัพท์เรามันช้าพออัปเดตเวอร์ชันใหม่มันช้ากว่าเดิม แต่ถ้าเหมือนคอมเหมือนกัน ถ้าคอมเราเก่าใช้ Windows ที่เก่าหน่อย มันจะดีกว่านะครับผมย้ำนะ 7 Windows 10 Windows 11 แล้วแต่ถ้าเก่าๆ Windows 10 Windows 7 ก็พอแล้วครับผม แต่กลางๆก็ Windows 10 ก็พอนะครับ ย้ำครับผม เมื่อทำตาม step แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นทำไงล่ะ อันนี้มาโทษเรื่องอุปกรณ์แล้ว อย่าลืมครับ เราต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ โดยการเป่าฝุ่นโดยการเช็ดแรมทุกอย่างตามที่ step เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เป่าฝุ่นพัดลมและจุดสำคัญในเครื่องครับเบาโวราคา 3-400 เบาได้เลย เพราะฝุ่นนะครับ มันทำให้พัดลมไม่ทำงานทำให้ภาพรวม ความร้อนในเครื่องมันเยอะ พอเยอะคอมก็ทำงานช้า เหมือนคนที่ร้อนๆนะครับ มันก็ยิ่งคิดช้าใช่ไหมครับ เหมือนคอมเช่นกัน เราเป่าฝุ่นเป่าสิ่งที่เกะกะทำความสะอาดฝุ่นให้หมด แล้วมันจะดีขึ้น พัดลมก็จะหมุนดีขึ้นเห็นเคยยินพัดลมดังแอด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 ไหมครับ นั่นแหละครับ พัดลมมีฝุ่นลองเป่าดู ถ้าไม่ด้านเปลี่ยนพัดลมเอยราคาไม่ถึง100มันก็แรงขึ้นแล้วก็เห็นไหมนี่แหละครับ คือเรื่องช่างนะ แต่คุณต้องมี skill เรื่องช่างนะครับ แล้วเมื่อเข้าใจแล้วครับพอเป่าฝุ่นแล้วสุดท้ายต่อมาที่พื้นฐานที่ผมพูดในข้อแรกเลยให้ทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ก่อนครับ จากจานหมุนให้เป็น SSD ซะ อย่าลืม128จิกราคามือ1 450ครับมือ2 100ถึง200 บาทย้ำนะแต่ต้องเข้าใจนะมือ2เราไม่รู้เขา run อะไรมาถ้าเราไม่เก่งเราไม่เชี่ยวก็อย่าใช้นะครับพอหลายคนที่เป็นดราม่าเห็นไหมครับเอาของมือ2มาให้ราคาเลยถูก ต้องเข้าใจแต่เมื่อคุณเข้าใจคุณเช็คสเปคเช็คเป็นดูวันผลิตเป็น เห็นไหมครับถ้าคุณหากินคุณจะทำร้านคุณต้องเข้าใจไม่งั้นคุณอาจจะย้อมแมวโดนยำมายำอะไร เห็นไหมครับพอปั่นฝุ่นมันก็เลี่ยมแล้วไงเราดูปันการเป็น warranty เป็นดูบาร์โค้ดเป็นนั่นแหละครับอันนี้เราค่อยมีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะครับ ประมาณนี้แล้วเมื่อเป็นฮาร์ดดิสก์ก่อนเลยราคาแค่400และคุณเห็นเลยว่า มันจะเร็วขึ้นทำงานดีขึ้นเลยแต่ ผมก็มาทดลองต่อของผมอันนี้คือโจทย์ผมนะคอมทำงานได้ดีมากขึ้นแล้วครับเปิดเครื่องเร็วขึ้นมากจากเดิมนาทีกว่าพอเป็น SSD แล้วเหลือแค่30วิขึ้นแล้วแต่โปรแกรมที่ผมต้องการโปรแกรมหนึ่งมันยัง run ไม่ขึ้น run แล้วค้าง run แล้วสะดุด ผมก็เลย ทำการซื้อ CPU ครับตอนแรกผมเองยังซื้อใหม่แต่อย่างที่ผมบอกครับโจทย์ผมเพราะผมเข้าใจผมจึงหาข้อมูล จนได้รู้อัน i3 ไม่แรงงั้นผมหา CPU Core i5 มาเพราะผมมี Core i5 ที่มัน run ขึ้นแต่พอ Core i3 run ไม่ขึ้นเห็นไหม ผมเนื่องจากผมมันมีหลายเครื่องผมถึงเข้าใจหลักการมาเลยอ๋อทำไม Core i5 ตัวเดียวกันกลับขึ้นล่ะก็เพราะว่าอ๋อ CPU มีผลมากการ์ดจอไม่ผลเท่าไหร่ในเรื่องโปรแกรมตัวผมอันนี้นะย้ำครับถ้าคุณมีของเยอะเหมือนคุณทำกับข้าวเหมือนที่ผมย้ำอ่ะคุณมีอุปกรณ์ไม่เยอะคุณสามารถทดลองเรื่อยๆคุณจะเก่งกว่าเขาผมจึงอยากให้คุณอินถ้าคุณอินกับคอมกินกับมือถือครับคุณจะเก่งกว่าเขาผมเองก็บอกว่าผมเก่งกว่าคนธรรมดา 100% อย่างที่คุณเห็นนะครับแต่ที่ผมอยากส่งต่ออยากส่งแรงบันดาลใจให้ทุกคนแหละครับถ้าคุณชอบคอมมันหาตังค์ได้จริงๆผมถึงบอกนักเรียนผมว่าผมมาสอนคุณผมไม่กล้าสอนใครหรอกถ้าผมไม่ทำก่อนผมจึงมีความรู้แต่ผมบางเรื่องไม่รู้ผมก็โทรหานักเรียนหาท็อปหาหลายๆคนเลยว่าเฮ้ยท็อปผมทำยังไม่ได้เป็นยังไงเพราะนักเรียนผมทุกวันนี้เก่งกว่าผมหลายคนแล้วเพราะเขาอินกับคอมมากกว่าผมนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากบอกส่งต่อเรื่องพวกนี้กันนะครับมันคือดีงามจริงๆสุดท้ายผมได้ Core i5 ครับตัว 2,500 ราคา250 บาทครับจาก Shopee เลยเนอะLazada เอ่ยอะไรเอ่ยแต่ผม Shopee ก็มีให้ดูให้ดูเดี๋ยวเปิดดูนะครับ มาเปลี่ยนย้ำครับมือหนึ่งหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ และก็ไม่ควรซื้อด้วยถ้าซื้อมันแพงมากทำการซื้อซิลิโคนมาเพิ่มด้วยเพราะเราต้องหยอดเดี๋ยวทำให้ดูครับเพื่อติดกับ CPU มันจะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นหลายครั้งคอมที่ร้อนนั่นแหละเพราะ CPU ตัวซิลิโคนมันหมดสภาพเราต้องเปลี่ยนทุก2ปี3ปีคอมจะทำงานดีขึ้น CPU จะไม่ heat ครับผม แล้วเมื่อผมทำแล้วครับหลังจากทำการทดลองติดตั้งเรียบร้อยแล้วความร้อน CPU ลดลงมากครับการทำงานไหลลื่นโปรแกรมที่ต้องการใช้ทำงานได้อย่างดีผมรันไว้24ชั่วโมงไม่มีสะดุดไม่มีค้างเลยครับผม CPU มือ 2 ที่ซื้อมาก็ใช้งานได้เพราะผมดูหน้าร้านเขาแล้วโอเคไงเขาเลยไม่มีประกันหรอกแต่ผมเชื่อแล้วผมดูหน้าร้านดูรีวิวแล้วก็เลยได้มาครับผมเห็นไหมครับคอมเอ้ยเห็นไหมอันนี้ SD เปลี่ยน SD ครับแต่ SD ตอนแรก128 จิกผมเปลี่ยนเป็น1เทราไบต์ให้เขาเลยเพราะพอฮาร์ดดิสก์เล็กมันก็ทำงานได้ไม่เยอะเพราะนี่คือคอมตัดต่อครับพอเปลี่ยนเป็น SD ตอนแรกก็เร็วแล้วแต่พอเป็น hard SD ที่ใหญ่ขึ้น พื้นที่ตอนตัดมันต้องใช้ไดซีในการจำลองในการใช้ผมจึงเมื่อมีของ1เทราไบต์มาก็เลยมาเปลี่ยนให้น้องเขาครับผม พอเปลี่ยนโว้ยผมใช้นะครับย้ำนะครับโปรแกรม Ghost Acronis หรือ Norton Ghost Acronis เร็วกว่านะครับลอง search ได้เลยในเน็ต Acronis นะครับ มันจะเหมือนเป๊ะเลย1เทราไบต์งานไม่เยอะผมใช้เวลาประมาณสัก30นาทีเหมือนเป๊ะเลยครับผมอันนี้ผมทำไป5เครื่องแล้วนะครับใช้เวลาเครื่องหนึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับงานเราถ้าเรารับงานได้คือ200 300 สบายๆครับผม และเหมือนเป๊ะ ผมสั่งมาแล้วครับ CPU Intel Socket 1155 ครับผมโอเคไหมครับเห็นไหมผมซื้อมาแล้ว CPU มาแล้วครับผมเห็นไหมครับ CPU ตัวหนึ่งเลยสภาพใส่มาดีเลยใส่กล่องใส่ชิ้นมาดีต้องชื่นชมร้านเลยนะครับผม มาดูกันครับ แน่นอนครับกาดองเก่าอันนี้ผมแกะให้ดูว่า CPU ตัวเก่าครับเป็น Core i3 อันเนี้ยเห็นไหมที่ผมอยากให้ดูซิลิโคนมันเลือนลางมากพอถอดพัดลมไปแล้วซิลิโคนเป็นอย่างเงี้ยครับถ้าดีๆมันจะต้องมีความเยิ้มหน่อยมีความคือความดืดยังมีอันนี้ไม่มีแล้วครับมันเลยค่อนข้างไม่นำความร้อนแล้วตอนที่ยังไม่เปลี่ยนมันก็ พัดลมอุณหภูมิก็ heat แล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกะเปลี่ยนแล้วแหละแต่พอดีงั้นซื้อ CPU เปลี่ยนทีเดียวเลยก็เลยเปลี่ยนครับผม เข้าใจผมนะครับเปลี่ยนง่ายๆวิธีการเดี๋ยวมาว่ากันนะครับประมาณนี้ ผมก็เลยไล่ดูว่าผมถอดไปแล้วครับเห็นไหมอันนี้คือ1155ครับมี 1155 ขานะครับเป็นหน้าซ็อกเก็ตนะครับถ้าเป็น AMD จะเป็นแบบเสียบลงเป็นรูนะครับอ่านแล้วแต่ยี่ห้อนะครับโอเคไหมครับแรมเอ้ยผมถอดไปขัดมาหมดแล้วนะครับเห็นไหมในเมื่อทำแล้วทำความสะอาดมันด้วยครับ ผมย้ำให้ดูครับคิงตันครับผมเห็นไหมครับ คิงตันที่ผมให้ดูเลยราคา 399 ครับ128 จิกครับผมจะใน Shopee Lazada เหมือนกัน Advice ก็เหมือนกันใกล้เคียงกันนะครับย้ำถ้าคุณจะซื้อมือ 2 ดูในช็อปเฟซบุ๊กดูในกลุ่มก็แล้วแต่แต่คุณต้องดูรีวิวให้เป็นก่อนแต่ถ้าคุณไม่ชัวร์ซื้อที่เป็นหน้าร้าน Advice JAB Banana IT ในออนไลน์มีหมดแล้วและหรือ Shopee Lazada ก็เช่นกันนะครับย้ำครับแต่คุณต้องเข้าใจมันก่อนนะครับเห็นไหมผมซื้อแค่400ผมทำให้คอมเก่าๆคนนึงทำงานได้แล้วครับเห็นไหม ครับผม นะครับแน่นอนมี CPU ก็ต้องมีผมตอนแรกผมพลาดผมลองต่อเลยตรงๆโอ้โหมันจะพลิกจัดๆเลยตอนแรกมันยังมีซิลิโคนนิดหนึ่งก็ยังทำงานได้แต่พอผมถอดมาแล้วเอาตัวใหม่ยัดมาโอ้โหไม่ไหวเลยผมจึงรู้เอ้ยผมพลาดแล้วผมเลยสั่งซิลิโคนมาเพิ่มพอซิลิโคนมาผมเลยเริ่มประกอบใหม่ครับ พอประกอบใหม่ผมก็แน่นอนครับทำความสะอาดมันซะยกมันออกมาเป่าฝุ่นอย่าเป่าฝุ่นในที่ทำงานในที่ห้องนะครับเดี๋ยวฝุ่นมันเยอะผมก็เป่าเลยตั้งแต่พัดลมเคสอย่าลืมครับพัดลมของเคสเราสำคัญมากมันคือฝุ่นเยอะเป่าให้หมดครับเป่าออกเป่าเข้าเป่าไปทีหนึ่งแล้วผมเป่าข้างในเพื่อเอาฝุ่นออกให้หมดครับแล้วก็เป่าเคสเป่าฝุ่นที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์เป่าฝุ่นที่อยู่ในพวกการ์ดจอเป่าฝุ่นที่อยู่ติดกับพวกซีดีลงซีรอมเอาให้หมดครับในสายเป่าให้หมดเพราะนั่นแหละคือผลทำให้คอมทำงานได้ช้าและก็สำคัญตรงพัดลมต่างๆนะครับพัดลมเคสพัดลมอะไรเป่าให้หมดนะครับมันจะได้ flow และอุณหภูมิจะลดลงจริงๆครับเมื่อเป่าเสร็จแล้วผมก็เลยเอาซิลิโคนมาป้ายย้ำครับมีคนบอกว่าป้ายตรง CPU ก็ได้ตรงพัดลมก็ได้นะอันนี้ผมป้ายตรงพัดลมนะครับ ป้ายอย่าเยอะเกินอันนี้ถือว่าเยอะเกินไปนะผมก็พลาดไปแค่ 3-4 จุดก็พอแล้วพอถึงเวลาก็ ให้มันเกลี่ยให้เท่ากันนะครับ แล้วผมก็มาติดกับ CPU เลยครับผมเห็นไหมฮะ CPU ตัวนี้สังเกตคือ CPU i5 นะมันเลี่ยมนะเพราะ CPU i3 ตัวเก่าอ่ะมันจะมีความเป็นซิลิโคนอยู่นะครับผมและเพื่อผมประกอบเสร็จแล้วครับผมประมาณนี้นะครับย้ำครับ เฮ้ยถ้าคุณยังไม่เป็นจงหาคอมเก่าๆมาลองก่อนผมเองอ่ะทำมาเยอะผมถึงมั่นใจว่าผมเปลี่ยนได้สบายๆอยู่แล้วครับเห็นไหม คนอื่นจะกล้าทำเหรอคนทำพังเยอะแยะเพราะเราเขาไม่ใช่ช่างไงและเขาไม่เคยทำผมจึงเน้นย้ำว่าถ้าคุณเป็นช่างคุณเข้าใจคุณหาสตางค์ได้ครับผมอ่ะเมื่อเข้าใจแล้วนะครับผมเปลี่ยนปุ๊บผมจึงมา test ให้ดูเลยครับว่านี่ครับผม CPU Core i5 2100 CPU 3.30 GHz นะครับและผมก็เปิดให้ดูเห็นไหมครับอุณหภูมิที่ CPU 55 องศาหรือ 131 ฟาเรนไฮต์ตอนแรกตอนที่ลืมถ่ายดูครับตอนที่ยังไม่มีซิลิโคนขึ้นไป180 จนเครื่องตัดเองเลยครับไม่งั้นมันไหม้เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราไปดูล่ะเราดูให้เป็นดูใน BIOS จะเห็นเลยว่าจริงแล้วบางครั้งมัน peak จนถึงประมาณอุณหภูมิองศาแล้วกัน70 องศาก็ถือว่า peak แล้วนะคุณควรแกะ CPU มาเป่าฝุ่นมาทาซิลิโคนใหม่แล้วมันจะลงจริงๆและถ้าคุณซื้อซิลิโคนยี่ห้อดีๆครับมันจะกดอุณหภูมิคุณลงและหลายคนที่ overclock เป็นเข้าใจก็จะซื้อพัดลมตัวใหญ่ๆก็จะยิ่งระบายความร้อนดีขึ้นแต่ถ้าเราคอมเราไม่แรงอยู่แล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับย้ำนะผมย้ำนะครับว่าผมให้เข้าใจภาพรวมคุณจะลงทุนได้โดยที่ไม่เปลืองและได้ผลงานที่คุ้มค่าครับผม สุดท้ายผมก็เปิดให้ดูว่าเห็นไหม CPU ผมก็ Core i5 เรียบร้อยแรม8 จิกทำงานได้ run สบายๆเลยรับ step ผมก่อนแล้วคุณจะ คอมมันจะแรงขึ้นเลยและเราเก่งแล้วจะรับงานจะอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับผมย้ำตรงนี้ครับสรุปคือคอมเก่าครับถ้าเข้าใจและเลือกซื้อเป็นเราจะใช้เงินน้อยและสามารถทำให้คอมทำงานได้อย่างที่เราต้องการครับสมมติในกรณีคอมเครื่องนี้ก็สามารถทำงานในเรื่องเอกสารได้ดีแล้วนะครับตัดต่อวิดีโอก็พอได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่พอเราอัปเกรดคอมให้ run โปรแกรมที่ผมต้องการได้เนี่ยมันก็เลยทำงานได้ดีขึ้นพอเราไปทำงานเรื่องอื่นเปิดเครื่องก็เร็วขึ้นพอไป run เรื่องตัดต่อวิดีโอก็ run ได้เร็วขึ้น และผมไม่ต้องเสียเงินหลายพันบาทเลย ผมเสียแค่ฮาร์ดดิสก์400 รวมกับ CPU 250 เร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ 3-4 เท่าจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะใช้โปรแกรม Benchmark โปรแกรมจำลอง โปรแกรมทดสอบคอมมาเปรียบเทียบไปดูนะ และมีโอกาสนั่นแหละ เดี๋ยวผมทำเรื่องเกมด้วย เพื่อจะเปรียบเทียบให้คุณเห็นว่าเผื่อป้ายยานักเรียนนะครับ ย้ำผมชอบพูดตลอดแหละครับ คุณเล่นเกม ถ้าคุณเล่นเกมแล้วหาตังค์ไม่ได้ คุณผิด ถ้าคุณเล่นเกมหาตังค์ได้ คุณมีเงิน คุณเข้าใจ คุณต่อยอดได้ มันควรถูกครับ และคุณสามารถพูดกับพ่อแม่ได้เต็มปาก แต่ถ้าคุณหลงอะไรกับมันโดยหาเงินไม่ได้ มันยังผิดจริงๆนะครับ ผมจึงย้ำว่าผมบอกเลย ผมเองได้ดีเพราะเกม แต่ผมก็พลาดเพราะเกมหลายอย่าง ถ้าผมเข้าใจแบบนี้ก่อนหน้านี้ ผมคงเรียนวิศวะคอมไปแล้ว และผมคงได้ต่อยอดมากมาย แต่ผมเพราะติดเกมเกินไป ผมจึงมองภาพไม่ออก มันเลยเป็นข้อเสียของผม แต่ถ้าไม่มีเรื่องเกม ผมคงไม่ได้พยายาม และก็ไม่เข้าใจเรื่องคอมเท่านี้หรอกครับ แต่ที่ผมพยายามพูด ผมจึงอยากให้เห็นข้อดีของมัน และทำมันเต็มที่เพราะทุกอย่างหาเงินได้ โดยทุกวันนี้โซเชียลจำเป็นจริงๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้าใครยังย้ำครับ ยังไม่มีคอมเก่ามาอัปเกรดหรือคอมเก่ามาก อัปเกรดไม่คุ้ม อย่างเช่นเป็น Pentium ต่ำๆไม่คุ้มครับ แต่ถ้าคุณยังเป็น Core i อยู่ อ๋อเมนบอร์ด CPU มันยังมีอยู่ซื้อได้ แต่การซื้อคอมใหม่ ข้อดีที่สุดคือมีประกัน แต่ละชิ้นปกติ 1-3 ปีครับ และความแรงมันแรงกว่าคอมเก่าอยู่แล้วจริงไหมครับ แต่ด้วยประกันด้วยมีปัญหาก็เคลมได้จริงไหมครับCore i5 Gen 2 จะเทียบอะไรก็ได้กับ Core i3 Gen 11 Gen 12 แล้วครับ i3 มองต่ำกว่าแต่ i5 ตัว Gen 2 มันเทคโนโลยีมันต่างกัน i3 ตัว Gen 11 12 แรงกว่าเยอะ ครับแต่ก็แพงกว่าเยอะเพราะ i5 ตัวนี้ราคาแค่ 200 แต่ i3 เริ่มต้นที่ 3,000 มันแรงกว่าไป10 เท่าไงครับ เลขเพราะของใหม่ดีกว่าของเก่า แต่ถ้าเรามีของเก่าอยู่แล้ว เราเข้าใจเราซื้อของเก่ามือสองมาประกอบรวมกัน มันก็แรงในระดับที่เราพอใจแล้วนั่นแหละครับคือความสุดยอดของความรู้และความเข้าใจของไอทีนะครับเลือกซื้อให้เข้าใจ คุณจะได้ของดีและคุ้มค่า แต่ถ้ามีทักษะคุณหาเงินได้ตลอดครับ มาเรียนสายอาชีพกันครับ งานช่างหรือพาณิชย์และธุรการมีมากมายจริงๆครับ ทั้งราชการเอกชน ราชการมากมาย เอกชนก็มากมายสำคัญคุณต้องมีวุฒิด้วยนะครับ และมีวุฒิมีทักษะจะหาเงินเติมต่างๆ ก็ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ เห็นไหมภาพรวมที่ผมพูดเห็นไหมถ้าเราเข้าใจเรารู้เราจะ search นิดเดียวเราก็รู้แล้วครับ ผมจึงบอกไงว่าโอ้งั้นมาวางก่อนถ้ามีคอมเก่าๆมาดูก่อนว่า CPU เป็นยังไงเมนบอร์ดเป็นยังไงอัปเกรดได้ไหมแรมเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดเข้าใจคุณจะซื้อได้โดยที่เอาจริงงบไปถึงพันก็ทำงานได้ดีเกือบเท่าคอมสเปคประมาณ 2-3 พันของทุกวันนี้แล้ว แต่เราต้องมีของเก่าก่อนนะครับ แต่ถ้าของเก่ามากโอ้โห supply อะไรพังหมด ซื้อใหม่คุ้มกว่า เพราะการซื้อใหม่ได้ของประกันด้วย ได้ของสเปคที่แรงขึ้น แต่ย้ำครับผมชอบพูดกับทุกคนเพราะคนชอบถามว่าซื้อคอมให้ลูกซื้อประมาณไหนดี ผมย้ำถ้าคุณเชื่อลูกลูกก็จะเอาแพงๆไว้ก่อนครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะบอกอ๋อเอาแค่นี้นะ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างครับ ซื้อมาของราคาเกินลดลงขึ้นอยู่แล้วเมื่อที่ผมย้ำอ่ะถ้าคุณซื้อมือถือราคา 3-4 หมื่นแต่หากินไม่ได้ คุณก็คือซื้อของแพง แต่ถ้าคุณซื้อ 3-4 หมื่นมาต่อยอดได้เงินเป็นแสนขึ้นคือคุณซื้อของถูก สำคัญคุณต้องเข้าใจครับ ผมจึงอยากให้บอกว่าถ้าพื้นฐานคอมใหม่ๆอย่างน้อยถ้าเกิดทำงานก็ไม่ควรเกิน 15,000หรอกครับ แต่ถ้าทำงานกราฟิกก็ประมาณ25,000ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามือสองคุณดูเป็น คุณใช้เงินไม่ถึงหมื่นแรงประมาณนั้นเลย แต่คุณต้องดูเป็นงั้นคุณจะโดนหลอกโดนยำของมาอารมณ์เหมือนดูรถยนต์นะครับถ้าคุณดูของมือสองรถมือสองไม่เป็น คุณไปซื้อมือสองคุณโดนยำแน่นอน หลักการเดียวกันกับคอม แต่ถามว่าทำไมคุณถึงจะเก่งล่ะ คุณต้องดูกับมันเล่นกับมัน คุณก็สามารถหากินได้ เปิดร้านเอ่ยได้ ร้านเกมทุกวันนี้อยู่ไม่ได้ใช่ แต่ถ้าเกิดร้านเกมที่ รับเขียนเว็บรับอะไรต่างๆ รับขายของรับทำขายเงินออนไลน์อะไรต่างๆ ได้หมด ผมถึงย้ำครับ ทุกอาชีพยังอยู่ได้ตลอดไปสำคัญเราต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลง และไอทีมันจะเป็นมากๆคุณจึงจะเป็นต้องเข้าใจมัน เพราะผมเคยสอนนักเรียนตลอดครับว่าเป้าหมายชีวิตผมสมัยก่อนอยากเปิดร้านคอมเลยร้านเกมเลย ทุกวันนี้ในอนาคตผมอาจจะเปิดแน่นอน เพราะผมเคยเปิดอยู่แล้วแต่ผมจะเปิดก็แต่ว่าเน้นสอนเน้นให้ความรู้ และก็เน้นหา ปัญหาไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับนั่นแหละครับคือทางของผม ผมจึงอยากให้ทุกคนจงอินกับมันครับ IT คอมพิวเตอร์มือถือ คุณต้องอย่าทิ้ง คุณต้องอยู่กับมัน และคุณจะใช้ประโยชน์ได้ คุณจะช่วยลูกช่วยหลานได้ คุณจะหาสตางค์ได้จริง ๆ แต่ถ้าคุณทิ้งมันไม่เอามัน สุดท้ายมันจะมาทำร้ายคุณได้ เพราะจะมีพวกคนไม่ดีที่ต้องจะเล่นคุณ จะมาหลอกลวงคุณหลาย ๆ อย่างเลย จงรู้มันซะนะครับ ถ้ามีอะไรที่สงสัย ขอเพียงคอมเมนต์มา เดี๋ยวอ.เกรียง IT ท่านจะข้อมูลมาเล่ามาส่งให้ฟังนะครับผมสำหรับที่นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเป็นอย่างสูงครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ